ทุกคนเป็นทีมเดียวกัน แต่วันนี้เราต้องแบ่งทีม เพราะว่าเกมในวันนี้คือเกมสองคนหนึ่งเครื่องเล่นไปแล้วใคร kill ได้ถือได้หนึ่งแต้ม
เฮ้ย
เฮ้ยชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้วไอ้เหี้ยโดนแล้วดิเอาดิเอาดิ
มันเล่นลำบาก
เออ ไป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 
หมาดิเหี้ย
เฮ้ยเราสู้ได้เราสู้ได้
เอาดิเอาดิ
สวัสดีครับ ชื่ออีเลนครับ เล่นตำแหน่ง Abyssal Dragon ทีม ดี แท็ก Talon Esports ครับผม
สวัสดีครับผม เอ็น เอ็น แซด ครับ จากทีม ดี แท็ก Talon Esports ครับ เล่นตำแหน่ง Dark Slayer เลยครับ
สวัสดีครับ ไอฟอสโฟครับ จากทีม ดี แท็ก Talon Esports เล่นตำแหน่ง mid lane ครับ
สวัสดีครับแฮปปี้ครับ เล่นตำแหน่ง jungle Talon Esports ครับ
ทุกคนเป็นทีมเดียวกัน แต่วันนี้เราต้องแบ่งทีม เพราะว่าเกมในวันนี้คือเกมสองคนหนึ่งเครื่องทีมซ้ายเลสกับเอเดสทีมขวาไอฟอสโฟและแฮปปี้โดยฮีโร่ที่เลือกใช้จะมาจากการจับฉลากได้ตัวไหนเลือกให้เหมือนกันแล้วเล่นหนึ่งต่อหนึ่งเล่นไปแล้วใคร kill ได้ถือได้หนึ่งแต้มเล่นกันทั้งหมด best of three ใครได้สองแต้มก่อนถือว่าเป็นทีมที่ชนะไปของรางวัลก็คือผ้าคลุม Dark Slayer Limited Edition นะครับผม รอบแรกให้เป่าฉุบก่อนเกมถัดไปผู้ที่แพ้จากเกมก็คือเป็นคนที่จับฉลากเลือกฮีโร่
คุณเตรียม
เราเราเริ่มจากเป่าชนะก่อนเลย เราเป่าให้ชนะ
อยากแพ้ด้วยมือตัวเองเปล่าเฮ้ย
มีอะไรบ้าง
เฮ้ยชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้ว
เออรอ
อ้าวไม่ต้องเปลี่ยนก็ยังชนะ ให้แพ้ด้วยมือพี่นะน้องเย็นหน้า
เอาเอาการแข่งขันแมตช์แรกนะครับฮีโร่เยน่าระหว่างทีมทารอนซ้ายกับทารอนขวา โอเคเข้าเกมไปเลยครับ
คนหนึ่งหนึ่งนะ
เฮ้ยทำไรทำไร
ไม่ได้นะ
เปลี่ยน วัดหนึ่งไม่มีเด้งมีเด้ง
ออกลงไม่ต้องออก
สองจอ
เอาเอาเอากดดูกดดู
เฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ย
เฮ้ยใส่ก่อนเลย
เฮ้ยเอาดิโดนนะเอาดิเอาดิมาดิมาดิ
ไปแล้วออก
มาดิ
วิ่ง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 ยิงเข้ามา
ท่านแน่
มันไม่กล้าเข้ามาหรอกไม่กล้าเข้ามา
ปาดาบไปดิ ไม่เก็บทำไมเก็บดองไปดิ
มันเล่นลำบากจัง
เออ ไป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 เราไม่แพ้หรอกให้ให้มันไปก่อนเน้นคนเน้นคน
มาดิเฮ้ยมาดิ
มาดิมาดิอุ้ยมันแรงกว่ามันแรงกว่ามันแรงกว่า
มาดิ
เฮ้ยมันฟิว
เอาดิเอาดิเอาดิ
มันนั่งกดไอคิวอ่ะ
ทารอนขวาชนะไปเฮ้
กินนิ่มกินนิ่ม
งั้นทีมซ้ายที่แพ้นะครับก็เดี๋ยวจับฉลากเลือกฮีโร่เลยครับในเกมที่สองครับผม
ให้กลับแล้วนะสมใจนะแพ้ด้วยมือตัวเองอะ
เอ้าโอ้อุตส่าห์จะไม่เอาตัวนี้ลิกเตอร์อุตส่าห์จะไม่เอามันจะกลับมาอีก
โอเคเป็นลิกเตอร์นะในเกมสองอ่ะเข้าเกมไปเลยครับ
เอาเลย เมื่อกี้เราให้ให้เด็กมันได้ใจ
ครับ
มึงไปคนละฝั่ง
เปิดก่อนเลย
มาดิมาดิมาดิ
เปิดก่อนได้เปรียบ
มาดิ
เปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบ
มาดิ มาดิ
เปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบ
ไปดิ
ไหนเฮียมันติดกี้เฮียมันติดกี้
ใครมาไว้อ่ะ
เออมันติดกี้เฮีย
มาดิมาดิโดนผีเสื้อโดนผีเสื้อ
ไม่ไหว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 
มาดิเอ้าไอ้หัวที่มันเข้า
ไหนถอย ไปไปไหนอะเฮ้ย
ปวดอะไรปวดอะไรไปเลย
ยัดคาบ้านเลยวะ
ยืนยืนหน้าเป้ามาดิอดีตกล้ามาเป้ากล้ามาเป้า
ไหนอะไหนอะไหนอะ
เอาเหรอมาดิมาดิมาดิอุ้ยอุ้ยอุ้ย
รอก่อนรอก่อน
เขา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 อุ้ย อุ้ย
เอาไอ้เหี้ยเอาไอ้
อุ้ย
เอาไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยกูไม่รู้ว่ากูต่อไอ้เหี้ยกูนึกว่าจะดึงออกไง
เอาอะไรอะอะไรอะ
ไม่แล้วแล้วกูเหมือนจะเอานิ้วไปจิ้มด้วยนะ
ทำอะไรกันไม่ตัวเองนิ้วเหรอทำอะไรอะ
กูนึกกูนึกว่าจะดึงออกไอ้เหี้ย
อารอนซ้ายชนะไปครับทำให้เสมอหนึ่งต่อหนึ่งเย้ แล้วก็มีเกมสามเป็นเกมตัดสินนะครับโอเคเกมผู้ทีมผู้แพ้ครับผมเป็นคนจับฉลากเลือกฮีโร่เลย
อ้ำ
พอเล่นพอเล่นมากพอเล่นมาก
ลุ้นด้วย
ไอลิ
ไอ้นี้
อันนี้
มีแต่ fighter เนี่ย
โลไอนี้นะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเข้าเกม
ถ้าพวกคุณแพ้ผมนะคุณหายเลย
นี่ ออกออกดาบชิ้นแรกออกดาบชิ้นแรกไม่ต้องออกรองเท้าเชื่อผม
ฮะ เดินดีอ่ะ
เดิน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 
เก็บสแต็กไงไอ้เหี้ย
มาดิหลอกแกหลอกลวงแกหลอกลวง
เออ
มาดิมาดิมาดิ
เอามาดิเอามาดิ
ก็มาดิ ก็มาดิ
เอามาดิ
มาดิไหวหรือเปล่าวะ
คนละคลิปไม่หลอดเดียวกันคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมาว่าวมาว่าวไอ้ฟอนต์เมื่อไหร่จะสองเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยวิ่งวิ่ง อุ้ย
โอ้ย
หมาดิเหี้ย
มาดิมาดิ
มาดิ มาดิเฮ้ยมีฮิวฮิว
มาดิมันเชิงมันหลอกมันหลอกเราเฮ้ยเราสู้ได้เราสู้ได้เราไหว
ฮีนฮีน เอาดิเอาดิวัตตีเอ้ยวัตตีเอ้ย มาดิมาดิมาดิ
คุณน่ะผมบอกให้เชิญก่อน
โอ้อะไรวะ
เนี่ยตีลมมันเก็บแตกได้มึงดู
มันเชิงอิวอ่ะโอ้โหมันหลอกมันหลอกแล้วมีบอกใช้แล้วไม่ใช่เหรอ
เนี่ยที่มึงตีอ่ะเนี่ยพอพอมันเต็มแล้วมันสะบัดได้เลยไง
อารอนขวามือได้ชนะไปด้วยสกอร์สองหนึ่งเย้
กินเด็กเนี่ย
ทีมขวามีอะไรอยากบอกทีมที่แพ้ไหมครับ
เอาไปสองผืนห่มหน้าหลังนะเจอกัน
ผมให้อ่อนให้ไปก่อนแค่นั้นแหละ
เฮ้ย
แต่อันนี้ยังแบบภาพมันไม่ค่อยชัดไง skill ไม่ค่อยโดน
โอเคก็เป็นทีมฝ่ายที่ชนะไปนะครับได้รับของรางวัลนี้ไปได้เลย
เอออยู่
คนละตัวคนละตัว
นี่ เออโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ได้อีกแล้วอ่ะได้อีกแล้วอ่ะ ขยับไม่เกิดเสียงฝากเชียร์พวกเราทีม ดี แท็ก Talon Esports ด้วยนะครับ
ในการแข่งขัน RoV Pro League สองพันยี่สิบเอ็ด Summer
ถ่ายทอดสดวันเสาร์อาทิตย์ตอนเที่ยง
ที่ Garena RoV Thailand
เอ้ ติดดีเลยติดดีเลย คุณไม่บอกผมแต่แรกว่าให้
ได้ไหมเนี่ย
โอเคขอบคุณครับประมาณนี้ครับผมครับ
เฮ่
<laughs>